สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำคลิปเตือนเพื่อนๆ สายทำเพจใน Facebook นะครับ หลายๆคนเนี่ยมักจะโดน ข้อความแบบนี้นะครับ เป็นการกล่าวถึงเพจนะครับ ซึ่ง ลักษณะการ ข้อความเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เรียนผู้ดูแลระบบขอโทษที่ต้องส่งข้อความนี้ คุณทำผิดพลาด blah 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 แล้วก็จะมีสิ่งสำคัญของโพสต์นี้ที่มิจฉาชีพแปะมานั่นก็คือลิงก์พวกนี้นะครับ เห็นไหมครับสองเพจ ชื่อคล้ายๆกันเลยนะครับ Violation Alert Center Violation Alert Center ที ดี ลงท้ายด้วยรหัสแปลกๆนะครับ น่าจะทำกันเป็นขบวนการ สิ่งสำคัญเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณได้การกล่าวถึงเพจแบบนี้มานะครับ ถ้าเป็นโพสต์อะไรที่มีลิงก์ให้เรากดนะครับ ส่งการยืนยันผ่านลิงก์จุดๆๆอ่าเอาก็ว่ากันไปนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดไปแล้วนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยกดนะ แต่คิดว่าเมื่อไหร่ที่เรากดลิงก์ไปแล้วเนี่ย มันจะทำมันจะเป็นยังไง การ phishing น่าจะไม่ phishing อาจจะเป็นในลักษณะอื่น ซึ่งเดี๋ยวนี้มันทำกันง่ายมากในการแฮกเพจนะครับ แต่ก่อน phishing ก็คือดักรหัสผ่าน แต่เดี๋ยวนี้ไปถึงไหนแล้วผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เตือนนะครับสำหรับตอนนี้คนที่เข้ามา ทำเพจในช่วงที่คลิป Reel กำลังดังๆนะครับ การหารายได้จากคลิป Reel เนี่ยอ่าตอนนี้มีคนเข้ามาเยอะมากนะครับ ซึ่งการกล่าวถึงเพจนี้มันมายังไง มันมาแบบนี้นะครับ อ่าผมลองเอาชื่อ ชื่อของไอ้ที่มันถักอ่าที่มันกล่าวถึงเพจเข้ามาอย่างนี้นะครับ Violation Alert Center ที แปดเจ็ดหนึ่ง อะไรก็ก็แล้วแต่นะครับ ผม search หาไปเจอไอเพจนี้นะครับ มันชื่อว่าเพจ Violation Alert Thailand นะเห็นไหม ลักษณะนะครับที่มันแท็กมาได้คือแบบนี้นะครับ มันจะโพสต์เรียนผู้ดูแลแฟนเพจแฟนเพจคุณมีปัญหา ข้อกำหนดของ Facebook ซึ่งหมายความว่า blah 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 แล้วก็ แท็กเพจ แท็กหลายเพจเลยนะครับ ดูดูนะครับ คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ข้างล่างมาก็เป็นเพจนะครับ ขายเตียงอ่าเพจ อ่าแท็กไปหาเพจนี้หนึ่งและสโตอะไรนะสตวัตแอร์เซอร์วิสอ่า บ้านอิงฟ้านะครับ เนี่ย คุณอะไรนะอิงบ้านเดี่ยวขอนแก่น ข้างล่างนี้ที่เป็นลิงก์นะครับ คือเพจ นะครับ ทั้งหมดนี้คือเพจหมดทุกเพจเลยนะครับ บางอันอาจจะแท็กไม่ติดนะครับ จะจะเป็นการสุ่มแท็ก พอแท็กแล้วโพสต์แบบนี้ปุ๊บ มันจะไปขึ้นในเพจแบบนี้นะครับ การกล่าวถึงเพจ เมื่อไหร่ที่มีคนไปกดลิงก์เท่านั้นแหละครับ คุณโดนเรียบร้อย เมื่อคุณ กดไปแล้วในเสี้ยววินาทีที่คุณรู้ตัวแล้วว่าเผลอกดลิงก์ไป รีบ ไปเปลี่ยนรหัสให้เร็วที่สุดนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านให้จำยาก ให้แฮกยากนะครับ ถ้าจำยากเดี๋ยวเราจะลืมเอง หรือว่าระหว่างที่เรากำลังเปลี่ยนจดโน้ตไปด้วยนะครับ กันลืม เตือนเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังทำเพจนะครับ ตอนนี้ไอ้แบบนี้ระบาดหนักมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง search อีกทีนะครับเพจ alert เนี่ยเห็นไหมมีเพียบเลย Information Alert Center Page Variation Alert Information Alert เนี่ยเพียบเลยนะฮะ Contact Alert Center ยู เอส เอ เห็นไหมมีสาขา ยู เอส เอ ด้วย Front Alert Alert โอ้โห ดูดิ มันเพียบเลยนะครับ ก็เตือนกันนะครับ เมื่อไหร่ที่มีการกล่าวถึงแบบนี้อย่ากดลิงก์เด็ดขาด ฝากแชร์คลิปนี้ถึงเพื่อนๆนักทำเพจทุกคนด้วยนะครับ